ฉันไม่เป็นไร ขอบคุณนะ ไม่ต้องขอบคุณหรอก เป็นใครใครก็ช่วย ยังไงซะเรื่องนี้ฉันก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย การเก็บกวาดมันถึงขั้นต้องระเบิดขนาดนี้เลยงั้นเหรอเนี่ย นี่คือสิ่งที่คนของเย่หลิงเทียนทำอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยไปเร็วระเบิดวะพวก
หนีเร็ว เดี๋ยวโดนลูกหลง อย่าเข้าใกล้ตึกนั้น
ไปเร็วพวกเรา รับทราบครับลูกพี่
หือ นั่นมันรอยสักอะไรกัน เอ๊ะ รอยสักนั่นมันเป็นของกลุ่มชิงเหมินนี่นา หรือว่าการระเบิดครั้งนี้กลุ่มชิงเหมินจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ฉันตามเรื่องของกลุ่มชิงเหมินมานาน ถ้าตามไปครั้งนี้อาจจะได้หลักฐานเกี่ยวกับพวกมันก็ได้ ขอโทษนะ เดี๋ยวฉันมาใหม่ พอดีฉันมีบางอย่างที่ต้องทำน่ะ ไว้เจอกันนะ ต้องรีบตามไปแล้ว เธอรีบแปลกๆแฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะ นั่นมันไม่ใช่เรื่องของฉัน เรารีบไปเคลียร์ปัญหาของเราจะดีกว่า
รีบไปเร็วพวก เดี๋ยวก็มีคนมาเห็นเข้าหรอก
เออ ถึงแล้ว คงไม่มีใครตามมาแล้วสินะ ที่นี่อาจจะเป็นที่ซ่อนของกลุ่มชิงเหมินก็ได้ ไม่คิดเลยว่ามันจะเลือกที่ซ่อนเป็นโรงงานร้างแบบนี้ ถ้าฉันมีหลักฐานมากพอ ฉันจะสามารถเรียกกำลังเสริมมาที่นี่ได้ ที่ซ่อนของกลุ่มชิงเหมินมันต้องเป็นที่นี่แน่ๆ
เฮ้ยพวก เดี๋ยวเรามาด้วย เดี๋ยวเราออกไปดูดบุหรี่แป๊บ โอเค รีบไปรีบมา เราก็จะไปด้วยเหมือนกัน
เรียกกำลังเสริมไม่ได้เพราะที่นี่ไม่มีสัญญาณ ฉันไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่ข้างในกล่องนั้น ฉันต้องหาทางเปิดมันและถ่ายรูปเก็บไปเป็นหลักฐาน เอ๊ะ
นายท่านได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วย ผมไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆ ตึกนั้นก็เกิดระเบิดขึ้น ฉันส่งคนจำนวนมากของกลุ่มชิงเหอไปที่นั่น แต่มีแค่แกสองคนงั้นเหรอที่รอดมาได้ นี่มันหมายความว่ายังไงกันฮะ ยิ่งไปกว่านั้น แกทั้งคู่ไม่รู้ตัวเลยว่าแกกำลังถูกสะกดรอยตามมาน่ะ นี่มันความอัปยศชัดๆ
ไม่นะ ไม่คิดเลยว่าจะมีปรมาจารย์การต่อสู้มาอยู่ที่นี่ เขานั้นแข็งแกร่งกว่าฉันมากเลย ต้องรีบหนี
จะหนีไปไหนจ๊ะคนสวย โอ้ไม่คิดเลยว่าคนสวยแบบเธอน่ะ จะรอดจากพลังของฉันไปได้
ฉันเป็นตำรวจเพื่อนของฉันรู้แล้วว่าฉันอยู่ที่ไหน ถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นกับฉัน กลุ่มของนายโดนทำลายยับแน่
ฉันเป็นอาชญากรที่ฆ่าคนมาตั้งมากมาย คนอย่างฉันเนี่ยนะจะมาแพ้ให้กับเธอ เป็นไปไม่ได้หรอก เอาเป็นว่าวันนี้เรามาสนุกกันดีกว่า
นี่แกทำฉันอย่างนั้นเหรอ แกตายแน่ ฉันจะบอกกับแกไว้อย่างหนึ่งนะ พ่อของฉันคือไปลี่เซียงทหารอันดับหนึ่งของภาคตะวันตกเฉียงใต้ ถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นกับฉัน พ่อของฉันไม่ปล่อยพวกแกไว้แน่
ไปหลี่เซียงที่เป็นระดับหัวหน้าอย่างนั้นเหรอ แม้แต่ตระกูลใหญ่ในเมืองหลวงยังต้องไว้หน้าเขาเลย ทำไมลูกสาวของไปหลี่เซียงถึงมาเป็นตำรวจในเมืองแบบนี้ล่ะ อ๋อ แล้วไหนล่ะไปหลี่เซียงของเธอน่ะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะสาวน้อย เดี๋ยวพี่จะจัดการทั้งหมดให้เสร็จไวๆเอง ฮิฮิ
บ้าเอ้ย ฉันไม่น่ามาคนเดียวเลย ฉันไม่น่ามาเป็นตำรวจในเมืองนี้เลย รู้งี้น่าจะอยู่กับครอบครัวซะยังจะดีกว่า ฉันยอมตายดีกว่าจะถูกพวกมันย่ำยี
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะสาวน้อย พี่จะลงมือเบาๆนะ
เฮ้พวก
หือใครวะ
ถ้าเขาไม่อยากให้นายทำ นายก็อย่าไปบังคับเขาสิ นายไม่คิดเหรอว่าทำแบบนั้นแล้วมันน่าอายน่ะ
ไอเด็กน้อย แกเป็นใครวะ แกกล้าดียังไง เข้ามาในเขตของกลุ่มชิงเหมินน่ะ
ขอโทษด้วย ฉันไม่ได้มาเที่ยวที่กลุ่มชิงเหมือนเฉยๆหรอกนะ แต่ฉันมาที่นี่เพื่อฆ่าพวกแกทุกคนยังไงล่ะ